ฝีคัณฑสูตรหรือฝีที่ทวารหนัก รักษาให้ตรงจุดไม่กลับมาเป็นซ้ำ ฝีคัณฑสูตรหรือฝีที่ทวารหนัก คือฝีชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นรอบรูทวารหนัก โดยมีลักษณะเป็นตุ่มบวมแดง และอาจมีหนองร่วมด้วย ยังไม่รู้ปัจจัยเสี่ยงที่แน่ชัด แต่สาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อ อุดตัน หรืออักเสบจากแบคทีเรียบริเวณต่อมข้างก้นหรือ anal gland หากปล่อยทิ้งไว้ ฝีอาจลุกลามไปอวัยวะข้างเคียง วิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพคือการผ่าตัด ศัลยแพทย์จะเลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพที่เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละบุคคล โดยมุ่งเน้นการรักษาให้หายขาด ไม่กลับมาเป็นซ้ำ และลดการตัดหูรูดให้ได้มากที่สุด การผ่าตัดด้วยเทคนิค Lift Ligation of Intersphincteric Fistula Tract Technique เป็นหนึ่งในวิธีที่นิยมใช้มากที่สุดในปัจจุบัน สาม ข้อดีของการผ่าตัดด้วยเทคนิค Lift ไม่จำเป็นต้องตัดหูรูด ทำให้ผู้ป่วยกลั้นอุจจาระได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พักฟื้นที่โรงพยาบาลเพียงหนึ่งคืน ไม่จำเป็นต้องทำแผลที่โรงพยาบาล ศูนย์ศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ให้การผ่าตัดรักษาฝีคัณฑสูตร โดยศัลยแพทย์เฉพาะทางที่มีประสบการณ์นานกว่า ยี่สิบ ปี โดยมีอัตราการเกิดซ้ำในกลุ่มซับซ้อนเพียง สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และในกลุ่มที่ไม่ซับซ้อนเพียง สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดูแลผู้ป่วยกว่า สามร้อยยี่สิบห้า รายต่อปี สถิติในปี สองพันยี่สิบสาม ศูนย์ศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนัก โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสามห้าหนึ่ง